สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับช่อง ARTPATOUR เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าหนึ่งใน top list สถานที่ท่องเที่ยววัดดังในเมืองไทย กับประติมากรรมสมัยกรุงรัตนโกสินทร์อันเลื่องชื่อ จนนักท่องเที่ยวแห่มาชม และถ่ายรูปรัวๆไม่หยุด จนโด่งดังไกลไปทั่วโลก นั่นก็คือฤาษีดัดตนที่วัดโพ นั่นเอง สำหรับพิกัดที่แอดมินจะพาเพื่อนๆมาตามรอยนักท่องเที่ยว ชมฤาษีดัดตนที่วัดโพในวันนี้ เริ่มต้นจากถนนมหาราช แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร ไปชมกันนะครับว่าหนึ่งในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม กับรูปแบบลักษณะของประติมากรรม 82 ฤาษีที่รวมศาสตร์การนวดไทยเอาไว้ทั้ง 80 ท่า จะสวยงาม มีมนต์เสน่ห์ จนต่างชาติที่ได้เห็นถึงกับตะลึง แห่ยกกล้องถ่ายรูปรัวๆไม่หยุดจริงหรือไม่ วันนี้ไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองกันเลยนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่ามรดกทางวัฒนธรรมไทย กับศิลปกรรมอันเลื่องชื่อฤาษีดัดตนที่วัดโพ ไม่ใช่แค่ความสวยงามและมีเสน่ห์ แต่ยังรวมถึงศาสตร์ด้านการนวดที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ไม่ผิดเลยที่นักท่องเที่ยวที่ได้มาเห็นจะชื่นชม และยกกล้องถ่ายรูปรัวๆไม่หยุด และโพสต์ลงสื่อโซเชียลจนเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ วันหยุดนี้มากราบสักการะพระพุทธไสยาสน์ในวิหารพระนอน และเรียนรู้ศาสตร์การนวดจากฤาษีดัดตน มรดกล้ำค่าทางวัฒนธรรมไทยด้วยกันนะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินใส่ไว้ในลิงก์ด้านล่างนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง ARTPATOUR สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ